กลับมาช่วงรายงานพิเศษนะครับแต่ก่อนที่จะไปที่อาจารย์นะครเรื่องของนมโรงเรียนเนี่ยโหคนแสดงความคิดเห็นมาเยอะจริงคุณรผู้สพงอาจารย์วิทยาฮาับโรงเรียนวัดพระพรมสุราษฎร์ธานีก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับบ้างก็จากจังหวัดอ่างทองวัาเด็กเนี้ยเอานมมาทิ้งที่บ้านไม่ดื่มกันนี่แสดงไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ที่มีข่าวนะครับทั่วไปหมดเลยนะฮะ มาในประเทศบ้างนะครับเป็นข้อจํากัดของคนเมืองที่อยู่คอนโดอย่างคุณน้ำผูเนี่ยนะครับอยากปลูกพืชปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินในบ้านเนี่ยก็อะไรบ้างใครเขากินหญ้าหรอผักนะพอได้มันก็จะเรียนห้องมา็นแต่เป็นหญ้าอ่อนไม่แน่นะไปกันเลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีเทคนิคใหม่นะครับในการปลูกผักบนพื้นปูนทําอย่างไรเราไปติดตามจากคุณรัชนีสุทธิธรรมครับ กระบะผ้าใบาเจาะรูระบายน้ําด้านข้างกางด้วยโครงชนิดเดียวกับเต็นสนามสามารถใช้สําหรับปลูกพืชผักไว้กินเองที่บ้านได้ค่ะโดยมีระบบรดน้ําแบบฝอยละอองที่ทํางานอัตโนมัติแบบตั้งเวลาซึ่งเราเรียกระบบนี้ว่าอยู่เล่มเป็นการคิดค้นของวิศวกรที่สนใจออกแบบอุปกรณ์การเกษตรร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะและก็ได้นำมาต่อยอดเพื่อผลิตและจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ จะเห็นว่าการปลูกผักแบบนี้ให้ผลผลิตได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะเห็นลูกฟักลูกนี้ไหมคะลูกโตมากเลยนะคะอันนี้เป็นการตอบโจทย์ของคนเมืองเลยใช่ครับตอบโจทย์ของคนเมืองคนที่เขามีคอนโดมิเนียมนะครับอาศัยอยู่บนคอนโดมิเนียมหรือเป็นเป็นตึกแถวเรื่อยๆต่างๆที่มีดาดฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบนดาดฟ้าเนี่ยเขาจะมีความจําเป็นที่จะต้อง ปลูกผักหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถจะปลูกผักอย่างนี้บนดาดฟ้าได้โดยใช้ดินทนที่จะปลูกโดยไฮโดรฟนิกนะครับซึ่งแพงมากซึ่งราคาแพงมากอันนี้ต่ำกว่าไฮโดรฟนิกเท่าไหร่ถึง4เท่านะครับถ้าไฮโดรฟอนิกหนึ่งแปลงเนี่ยเท่านี้ถึง4แปลงนะครับราคาของเราเนี่ยแปลงปลูกผักนะครับเป็นแปลงที่ทําอะไรทุกอย่างอัตโนมัติหมดกว้าง1เมตรยาว3มเมตรราคาเ่ร่ราคาประมาณ6 0 0 0บาทเท่านั้นเองมีอุปกรณ์ตัดน้ำตัดทุกอย่างเรียบร้อยหมดครับอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาีกแล้ว แน่นอนว่าระดับราคานี้คงต้องเจาะกลุ่มคนที่มีรายได้สูงและใส่ใจสุขภาพเป็นหลักค่ะเนื่องจากความเย็นและความชุ่มชื้นตลอดเวลานั้นนอกจากจะทำให้พืชโตง,ง่ายแล้วยังปลอดมแมลงกัดกินพืชโดยไม่ต้องใช้ยาด้วยส่วนค่าน้ําค่าไฟก็แสนจะประหยัดค่ะเพียงวันละ10สะตางค์เท่านั้น และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโรงเห็ดนะคะซึ่งมีประมาณร้อยกว่าก้อนนะคะถือว่าเป็นโรงเห็ดขนาดเล็กใช่ครับนะคะมันทํางานยังไงอะคะมันทํางานโดยอัตโนมัติทุกอย่างคะแค่กดสวิตช์ทีเดียวก็มันจะทํางานของมันเองโดยอัตโนมัติเลยโดยไม่ต้องไปยุ่งหม่อีกเลยโดยหลักการของมันนี่เป็นยังไงคะหลักการของมันคือเราจะมีตัวสยูเลียมสร้างความชื้นให้กับตัวโรงเห็ดที่จริงเห็ดเนี่ยการปลูกเห็ดง่ายมากถ้ามันได้ความชื้นแค่นั้นเองมันก็สามารถจะงอกขึ้นมาได้แล้วเพราะนั้นเราก็เลยสร้างอยู่เลียมเนี่ยที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยสร้างคคววามมชื้้้นใใหหกัับต่ะ มมันก็สาารถะองเพาะเ,าาเห็ดใช้เหล็กชุบสังกะสีท,<า>ทำโครงสร้างาและใช้ผ้าใบคลุม<า>มีระบบยูเล่มกระจายฝอยน้ำเช่นกันค่ะจะต่างกันที่ภายในโรงเห็ดนั้นมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นเพื่อสั่งการให้ระบบน้ำทำงานการทำโรงเห็ดจึงกลายเป็นเรื่องง่ายและไม่ต้องระวังเชื้อโรคที่จะกอดตัวในที่ชื้นอย,ยุคเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยคงจะค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะลําบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก,ก็จะมีคนที่กําลังตกงานเนยอะแล้วก็คนที่กําลังจะหาอาชีพเสริมเนี่ยเยอะหลังจากที่เราสร้างโรงเห็ดขนาดนี้ขึ้นมาแล้วก็ทําการทดสอบเนี่ยจนทราบว่าเห็ดเนี่ยมันสามารถขึ้นมาได้ง่ายๆอย่างนี้แล้วเราเลยเอาเทคโนโลยีอย่างงี้มาขยายสเกลให,ใ,หให้โรงเห็ดเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาดพันก้อนนะในราคาที่ต่ําโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปจับด้วยเห็นนี้คนที่กำลังจะเข้ามาทําเป็นอาชีพเสริม นะครับก็จะทํางานได้ง่ายโดยไม่ต้องไปยุ่งเลยเขาแค่กดสวิตช์ทีเดียวเครื่องก็จะทํางานโดยอัตโนมัติของมันลงทุนอยู่ประมาณแค่2 6 0หมเท่านั้นเองก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ลงไปพร้อมหมดเลยครับนี่เป็นการคิดและออกแบบอุปกรณ์ทางการเกษตรแบบวิศวกรค่ะอาจจะดูไม่คุ้นตาแต่ก็ตอบโจทย์คนเมืองที่อยากจะมีแปลงผักส่วนตัวโดยไม่ต้องดูแลมากนะะักค่ะทำได้ทุกอย่างมีงู <Okay. S 1> ไหม ทำไมฮะปลูกต้นไม้ลุกกลัวใช่ไหมกลัวนี่ขนาดแกปลูกผักได้แกทําโรงเห็ดได้ครับคุณพุทธพงศ์เนี่ยเขาชอบอืไปทานอาหารที่ไหนสั่งแกงคั่วหอยขมต่อไปแกอาจจะขยายไปทำเลี้ยงหอยขมใช่บนคอนโดบนคอนโดเดี๋ยวคุณสนใจเปล่าอร่อยนะพักสักครู่นะครับ